สวัสดีครับพบกับแบงค์ สว่างโสดาอีขวขากพี่น้อง โอ้โหแน่นอนครับมื้อนี้อยู่กลางป่ากลางดงแล้วครับพี่น้อง มากับ รถคู่ใจครับคลิปนี้ไปเห็นแล้วก็อย่าปากนะครับผม สวัสดีครับพบกับแบงค์ สว่างโสดาอีขวขากพี่น้องแน่นอนครับผมมื้อนี้พบกันอีกแล้วครับผมอยู่กลางป่ามื้อนี้เปิดคลิปกลางป่าแล้วครับผมก่อนรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแบงค์ สว่างโสดาอีขวขากพี่น้องอย่าลืมเด้อไปกดไลค์กดติดตามให้มันถึงพันคนไวๆนะครับเพราะเปิดรายได้ได้ครับผมก็อย่าลืมอะไปฝากกดไลค์กดติดตามแบงค์ สว่างโสดาครับผมแน่นอนครับผมมื้อนี้ผมก็ มากับมอเตอร์ไซค์คู่ใจข้างหลังครับผมนี่ คู่ใจก็อีกคันหนึ่งครับผม ก็สิมี ย้อนเหตุผลเป็นหยังครับผมผมบ่ถ่ายลงคลิปนะผมเอามาไว้โดนเติบแล้วนะ ย้อนญาติอีแม่ฮู้นะครับเดี๋ยวอีแม่ที่ด่าครับผมผู้ใดเห็นแล้วก็อย่าปากเด้อจู่ๆเลยนะอย่าปากนะเดี๋ยวอีแม่ที่ด่าครับผมเพราะว่าผมไปแอบซื้อมาครับพี่น้อง วัยรุ่นครับผมอยากมีครับผมวัยรุ่น บ้านนอกครับผมอยากมีครับผมมอเตอร์ไซค์ขี่ของเขาเท่ๆคันหนึ่งครับผมพี่น้องผมก็เลยไปถอยมาแล้วครับผมราคาผมบ่บอกครับผมมันบ่แพงดอกมันก็นิดๆหน่อยๆครับผม ก็เดี๋ยวสิไปเบิ่งข้างหลังนี่ เป็น ซี ดี ห้าสิบครับพี่น้อง ซี ดี ห้าสิบ เป็น ฮอนด้า ซี ดี ห้าสิบ เป็นรถญี่ปุ่นครับพี่น้องบอกแค่นี้แหละเป็นรถญี่ปุ่น ซี ดี ห้าสิบครับ ไปไปเบิ่งกัน ลมก็แห้งๆพี่น้องมื้อนี้เสียงลมที่เข้ากล้องคักอยู่ดอกบึมบัมบึมบัมเลยมื้อนี้ลมแบบแห้งครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวลมแบบแห้งเนาะบ่โดนแล้วไปไปเบิ่งรถกันดีกว่าพี่น้อง ครับผมก็สิประมาณนี้นะครับเนาะเป็นรถ Honda ซี ดี ห้าสิบ ครับผม ซี ดี ห้าสิบ Bentley เนี่ยครับผม มันก็จะเป็นรถแค่ รถซีซีบ่หลายครับผมเป็นรถ แค่นี่เบิ่งเรือนไมล์ไปนี่ครับพี่น้องเรือนไมล์แค่หกสิบบ่ถึงหรอกครับ แล่นอีหลีแล้วห้าสิบก็บืนตายแล้วครับผมมันก็ตัดแล้วครับผมห้าสิบมันก็ตัดรอบแล้วครับผม รถแล่นได้แค่ห้าสิบแค่นั้นครับผมรถบ่ได้แรงขนาดนั้น คือเก็บด้วยความมันเก่าคลาสสิกพี่น้องเพื่อ อยากได้พี่น้องความอยากได้เป็นญี่ปุ่นจ๋าเลยครับมามาสภาพนี้ครับผมถือว่ามาสวยครับผมผมชอบเลยล่ะ ชื่อมีชื่อเลยครับปูดำ เนี่ยชื่อดำปูดำแล้วก็มีน้องขยะ แล้วก็มีน้องชมพู่นะครับผม มีอยู่สามครับพี่น้อง แล้วก็ กำลังมีโปรเจกต์ขึ้นมาอีกคันหนึ่งครับผมเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าครับพี่น้องผมลองปั่นมือถือผมเห็นเขามีผมก็เลยอยากปั่นมึงพี่น้องเลยเวฟร้อยยี่สิบห้าเอา กำลังลองปั่นอยู่ครับผมนี่ตอนนี้ก็เบิ่ง ซี ดี ห้าสิบไปก่อนครับผมพี่น้องก็สิประมาณนี้ครับผมเป็นรถที่สภาพก็ถือว่าเดิมๆครับพี่น้องมีแค่ นิดๆหน่อยๆครับผมก็มาเก็บเอานิดๆหน่อยๆก็ เบิ่งบ่ออกดอกพี่น้องถ้าบ่ฮู้ถ้าบ่เบิ่งไกลๆครับพี่น้องก็สิประมาณนี้ครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแบงค์ สว่างโซดาอย่าลืมนะครับที่อย่าลืม ที่อย่าลืมดีก็อย่าลืมปัก ไปกดไลค์กดติดตามแบงค์ สว่างโซดาแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าจะไปบอกแม่ผมเด้อพี่น้องผมไปเอารถมาอีกแล้วพี่น้องครับผมแค่นี้ครับผม แหน่ ลูกพี่มาหาพี่น้อง ไผ ลูกพี่แวะกลับมาครับผมไผฮู้ราคากะ กะ คอมเมนต์มาใต้ล่างนะครับผมไผฮู้ราคาว่าราคามันจักบาทครับผมสำหรับรถคันนี้ครับ ผมตีราคามันบ่ได้ครับผม แต่ราคามีอยู่ในใจเลยพี่น้อง บ่ได้ขายเลยครับพี่น้องบ่ได้ขายคลิปนี้บ่ได้ขายแค่พี่น้องอยากฮู้ว่าผมอยากฮู้ว่าราคามันอยู่ประมาณไหนประมาณนี้แหละ ไปฮู้ราคาก็บอกผมนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์ติดตามแบงค์ สว่างโสดาอีกค่ะ อ่าบ๊ายบาย ที่ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามแบงค์ สว่างโสดาเพื่อเป็นการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยีขวขากพี่น้อง